เนี่ย ข้าวผัดแค่ฉีกซองวันเนี้ยเดี๋ยวแม่ไม่ให้ดู นี่ค่ะใช้แบบนี้ข้าวผัดสำเร็จไอ้เนี่ย ซอสปรุงรสเนี่ย <laughs> วันนี้ทำกับข้าวมีอะไรบ้างข้าวผัด <laughs> ข้าวผัดหมูสับ แล้วก็เครื่องตรงนี้เนี่ยแล้วก็ผักลาวค่ะ โอเคเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยดูกันนะคะนะคะแค่ฉีกซองก็อร่อย <laughs> เนี่ย ซื้อแบบเนี้ย เนี่ยง่ายๆเอ๊ะแล้วก็ปรุงน้ำปลาอะไรนิดหน่อยเพิ่มเติมนะคะ แล้วแต่เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะก็จะเอาผักลง มีหอมใหญ่ หอมญี่ปุ่นหอมยักษ์ญี่ปุ่นนะคะหอมยักษ์ญี่ปุ่นแล้วก็แครอท นะหอมยักษ์ญี่ปุ่นแครอทแล้วก็หอมเล็กนะ ต้นหอมเล็กแล้วก็หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ค่ะพูดผิด <laughs> หอมหัวใหญ่เนี่ย แล้วก็บรอกโคลีให้อเมจังนิดหน่อย ขาวสลักส้มนะคะแล้วก็น้ำปลาแม่ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย นะก็มีผงเนี่ยตามเนี่ยมันมีหลายสีนะสี สีน่าจะเป็นสีเหลืองก็มีนะมีหลายสีอ่ะมีหลาย ยี่ห้อเดียวกันแหละแต่คือหลายรสหลายชาติรสชาติรสเผ็ดก็มีแล้วก็ผสมไอ้นี่ไปหน่อยไอ้ เนี่ยหอมเจียวนะคะสามอย่างสี่อย่าง แค่นั้นโอเคค่ะ